สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามฝั่งไปที่ลาวนะคะ การข้ามฝั่งไปที่ลาวก็ใช้พาสปอร์ตแค่เล่มเดียวค่ะ
ตอนนี้แอลก็ขึ้นรถบัสแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะไปถึงฝั่งลาวเมื่อกี้จ่ายแค่ค่ารถบัสสามสิบบาทนี้แอลก็มาถึงที่ฝั่งลาวแล้วค่ะเมื่อกี้จ่ายค่ารถบัสสามสิบบาทแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าจะจ่ายค่า
แล้วก็ปั๊มตาประทับเข้ามาได้เลยค่ะไม่ต้องใช้ ใบรับรองการ ฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ขึ้นรถบัสมาในราคาสามสิบ
เข้าลาวเท่าไหร่นะคะฝั่งลาวนะคะเมื่อกี้นั่งรถบัสมาสามสิบบาทแล้วตอนนี้เขาให้เขียนเอกสาร เอกสารตัวนี้จ้า แล้วก็มีพาสปอร์ต เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเราจะเขียนถูกไหมเพราะเราอ่านภาษาลาวไม่ออกเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือเอกสารเอกสารที่ผ่านด่านเข้ามานะคะก็จะมีพาสปอร์ตแล้วก็ไปเขียนเอกสารจ่ายเงินไปเมื่อกี้ยี่สิบบาทค่ะค่าผ่านเข้ามา นี่เราก็กำลังจะไปซื้อตั๋วรถ บัสเพื่อที่จะไปตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตั๋วรถบัสไปตลาดเช้าราคาเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ฝั่งลาวก็จะเป็น นี่ขายซิม ขายซิมโทรศัพท์ไปไหนอะ
โน่คือเหลือก็สุดที่เหรอวะ
ไหนอะ ซื้อซิมก่อนไหมซื้อซิมตรงนี้ก่อนไหมเลขเงินเท่านี้ก่อนไหม ไปเลยเลข ไอ้จ้าไอ้ขึ้นรถบัสตรงไหนจ๊ะ
รถบัสไปไส
ไปตลาดเช้าจ้ะ
ตลาดเช้าวะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมีเสาสีขาว
แล้วก็เขาขึ้นเลยบ่
แม่นไปนั่งรอตรงนั้นก่อนคันรถ
อ๋อ
อ๋อ
ยังบ่มา
แล้วอันนี้ซิมนี่คือเจ้าขายจังไหนจ๊ะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่คือซิมเน็ตบ่
เน็ตกับโทรอยู่นำซิมเดียว
อ๋อเน็ตก็โทรซิมเดียวเน็ตนี่แรงเท่าไหร่จะกิก
เน็ตสี่จุดห้ากิก สี่จุดห้า
อันนี้ยี่ห้ออะไรอันนี้
นี่หัวยี่ห้ออย่างวะ จะ
ของลาวโทรคอมกับทีพาส
ก็คือว่าสัญญาณมีควรบ่
แม่น
จักบาทนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ต้องเอาเหล้าเทโคโม่
อันนี้ต้องเติมเงินอีกบ่
บอกแล้วครับ
อะไรเก้าเก้าเก้าอะไรชู
อะไร
รัก
มันมีอะไรเก้าเก้าอะไรนะ
เราเลขเงินเจ็ดพันค่ะตอนนี้บาทหนึ่งเท่ากับ
อ่า
เท่าไหร่นะสี่หกศูนย์
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบกีบจ้ะ เบิ่งว่ามือนี้เลขเงินเจ็ดพันจะได้เท่าไหร่นะคะ อืมอืม ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าย
เนี่ย เจ็ดพันได้ สามล้านสองแสนสองหมื่นกีบจ้ะ เงินเป็นฟ่อนเลยค่ะกำลังรวยจ้า
เอามา
ไปจ้าไปขึ้นรถบัสกัน อ่าตอนนี้กำลังหารถหาหมู่ขึ้นรถบัสนะจ๊ะ
ไม่รู้ นี่ตลาดเช้า
ตลาดเช้ารถบัสมีบ่จ้ะ อันนี้รถมี
อืม
รถบัสทุกคน
ไปใส่เนาะไปรถเมล์ว่ะ
ไปตลาดเช้ารถบัส
ไปตลาดเช้าขึ้นตอนนี้
รถบัสบ่มีดิ
ตัวนี้แหละ
อ๋ออันนี้รถเมล์บ่ล่ะคนจักบาท
อันนี้เท่าไหร่
คนละสี่สิบบาท
คนละสี่สิบบาท
ถ้าเงินกีบสิบพันกีบ
สิบพันกีบมันบ่ เอาไหม
เอา
ขึ้นเลยบ่ดอนบ่นี่กว่าที่ออก
สิบพันกีบนี่คือหนึ่งมื้อนะ
หนึ่งหมื่น ตอนนี้ก็ขึ้นรถบัสเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งหมื่นกลีบ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเดี๋ยวไปลงที่ตลาดเช้าตลาดเช้าที่นู่นจะเป็นยังไง มาลาวครั้งแรก ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็วุ่นวายมากกว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ อ่านภาษาลาวก็ไม่ออก แต่ก็ตื่นเต้นดีค่ะ อ่าตอนนี้แอลก็เข้าลาวแล้วนะคะ กำลังดูปั๊มน้ำมันอยู่ค่ะว่าจะมีให้ใส่หรือเปล่า แล้วก็กำลังจะไปซื้อซิม จะไปซื้อซิมอะไรนะ
ไม่รู้เลยเก้า
ซิมหมายเลขเก้า <laughs> จากโกปอนเลยค่ะโกปอนบอกมาคนเหรอ ตอนนี้แอลก็กำลังจะไปซื้อซิมนะคะ ให้พี่เขาพาไปซื้อซิมค่ะ แล้วก็จะไปนั่งรถตุ๊กๆห้าสิบ
จะนั่งรถตุกๆกับพี่คนนี้นะคะ ในราคา
สี่
สี่หมื่นบาทตอนแรกเขาคิดห้าหมื่น
สิบพันกีบเท่ากับสี่หมื่นนะจ๊ะ
เราต่อเหลือ สี่หมื่น
ทั้งไหนละมันนี้ซิม
สี่หมื่นกีบค่ะ ไม่ใช่สี่หมื่นบาท
ก็สิแพงกว่าเนาะร้านนี้ไอ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปซื้อซิมแล้วนะคะ
มีซิมเลขเก้าวะจ๊ะ
ฮะ
ซิมเลขเก้า
นี่เป็นลักเก้าลักเก้าลักเก้าอ๋อ
ลักเก้าวะ
เออลักเก้าไม่ลักเก้า
ใส่เลยบ่
เอ่อจักบาทจ๊ะ
ร้อยบาท
ร้อยบาทบ่
เลย
สองซิมนี่ลดได้อีกบ่
สองซิมอ่ะบ่ร้อยบาทไม่ค่อยเติมเงินเน็ตให้เจ้าเรียบร้อยเลย
สองคน ถ้าสองคนอ่ะนะเขาจะซื้อสองซิมจะลดให้อีกไง
อ่า บ่เติมมานี่หว่า
เติม
เติมเงินวุฒโธได้เลย
เติมเออ
เฮ้มานี่ซิมเลย อันนี้อ่ะมันมันจังไหนแล้วมันนี้
อันนี้สี่สิบบาทร้อยบาทหันลดให้เจ้าแปดสิบบาทละอันนี้
อ๋อแปดสิบบาท
อ่า
อันไหนอันนี้ไหมซิมไหม
เออ
ซิมนี่ใช่ไหม ฮะ
เอออยู่ในเทวนี้
ยูนิเทลใช่ไหม
ยูนิเทลถูกต้องแล้ว
ยูนิเทลเลขเก้ามันบ่
อ่าแม่ละ
จะลดให้เหลือแปดสิบบาทบ่
แปด
ให้เราให้เราเอาให้เราเอาใส่พร้อมแล้วกับ
เอาสองซิม
แปดสิบบาทพอดีร้อยสาบาททั้งตอนนี้
เออ
ซิมหนึ่งร้อยสาบาท
ได้ไหม
ก็เป็นเงินเนี่ย
ฮะ
อ๋อมีแต่เงินกีบบ่มีเงินบาท
เงินเก็บ ได้ซิมละหกหมื่นกีบ
อืม
ใส่เลยน้องไปตั้งสัญญาเน็ตให้เลย
หกหมื่น
ไม่ขายมั้ง
ตอนนี้แอลก็มาต่อรองราคาซิมกันนะคะ
ใส่เครื่องให้เลยเปิดใช้งานให้เลย
หกหมื่นกีบเลยตี
ราคาซิมก็อยู่ที่หกหมื่นกีบต่อหนึ่งซิ
โดย ตัวนี้ ห้าหมื่น
ลดแน่บ่ได้บ่
มแต่เราซื้อสองซิมเราเลยขอลดเหลือ
<laughs> เอาแสนสิบ
แสนสิบบ่
หนึ่งแสน
โดย
เออได้อยู่
หนึ่งหมื่นกีบนะคะ
ลดให้อีกอ่า ฮะ
พร้อมใช้เน็ตได้เลยค่ะ
ใส่บ่ ใส่เองบ่หรือว่าสิ
แล้วก็
เจ้าใส่ให้รถ
ให้ตั้งให้ตั้งค่าให้เลย
เมื่อกี้ที่เรา
เราตั้งให้พร้อมเรียบร้อย
อันนี้หันบ่ต้องเติมเงินแล้วบ่
จะขึ้นรถ
บ่
ได้
ตุกๆเนาะ
ขอเจ็ดให้เรียบเจ้าลิ้น
ทัวร์แล้วบ่
ราคาขึ้นรถตุกๆก็ห้าหมื่น
ได้เลย มาใส่ให้เลย
อืม
กีบ เราต่อเหลือสี่หมื่น
แสนสิบเหรอ
โดย
กีบ แต่ที่เมื่อกี้ขึ้นรถบัส
เนี่ยอะไรนะ
มาพันกีบ
ที่ คนสปปลาวเขาก็บอกมาว่าราคามันห้าหมื่นกีบมันจะต่อได้ประมาณสามหมื่นกีบ
ไปดู
อ๋อแสน
เนาะแต่เราต่อสี่หมื่นกีบ
อันนี้สองหมื่นเด้
เส้นนึงไปไหนเลยเดี๋ยว
ก็ให้พี่เขาไปเนาะ
เด้สองหมื่น
เส้นนึงนี่
เดี๋ยวจะให้พี่เขาไป
อันนี้แสนหนึ่ง
หาที่เช่าที่เช่ารถ
นี่นี่นี่มึงเลขตัวนี้นี่ มึงเลขกับสับคนนี่
อ่า
มอเตอร์ไซค์ที่นี่เขาก็เรียกว่ารถจักรเนาะ
อ่า
เดี๋ยวจะเช่ารถ
อันนี้แสนหนึ่ง
เอาอันนี้
มอเตอร์ไซค์
เอามาสอง
ไป
หมื่น
หมื่นพอทอนให้หมื่นกีบ
ที่วังเวียง แล้วก็ขับไปที่โพ
อ่าเอา
เออ
โคงแล้วก็กลับมา
พอทอนเจ้าหมื่นกีบ
ซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปหลวงพระบางนะคะ
อ้าว ไทย
มาลาวเงินเยอะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
เป็นล้านเลย
ราคาเช่ารถที่นี่ราคาเท่าไหร่เนาะ
ก็เต็มเลย
ไทยพันเดียวแสนกีบเท่ากับจักบาทสามร้อยกว่าบาท
เออแม่ละ
แม่นบอก
ต่อเลยนะโอ้ยัง
เงินลาวมันถือเองเงินไทยมันแพง เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็เป็นป้าตะลุกตัวน้อยนึงเลยนี่
อันนี้ อันนี้บัตรบัตรละร้อยยี่
ฮะ แสนปลายแล้วตัว
อืม
รุดแล้วมาใส่เลยปะ
เออ
ได้ใส่ให้เลย
ใช่ไหม
ร้อยบาท
ร้อยบาทใช่ไหม
อันร้อยบาท
เอาใส่เอารถแกเอา
ของคุยอ่ะ
ร้อยกว่าบาทอ่ะ ถูกแล้วใช่ไหม
อืม
ร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน โอ้ของกู วิ่งกลับมามี มีมีมีตัวจิ้มไหม
จิ้มซิม มีเจ้า
ตัวจิ้ม
มีตัวจิ้มตัวนี้ ใส่เลย
ไอ้รถรถไฟนี่เขาไปจองตั๋วอยู่ตรงไหนกัน
เจ๊จองอยู่บนนะ
รถไฟความเร็วสูง
เอออยู่จองกับมันเลย
อ่าจิ้มไม่ออกเลย
อยู่ตรงไหนเรา
อยู่แหละประมาณ สิบหกกิโล
เราก็ถามพี่เขา
กิโลดิ
สิบหก
นะคะว่าจากวังเวียงไป
สิบหกกิโลเพราะคอยติดพักไปอยู่ขนาด
สถานีรถไฟประมาณกี่กิโล
อันนี้ เป็นสอง
นะใส่เลยป่ะ
ก็ประมาณ ยี่สิบกิโลนะคะไม่ใช่สิบหก
โรงแรมแถวคุณมียวนบอก
ฮะ
แถวโรงแรม
กิโลค่ะ
อ่าจิ้มไม่ออก
แถว
เราก็
กัน
บ่มีมี
จะ
รถไฟความความเร็วสูง
มีแต่อยู่ที่
เช่ารถ เครื่อง
อ๋อไม่ได้อยู่พี่เขาก็ต้องขี่จากพี่เราไปพูดเลยกลับ
เพื่อไป จองตั๋ว
เออเออเออครับ
มาอีกว่ะ
ที่สถานีรถไฟนะคะ
จิ้มบอก
มาโอเค
สวัสดีค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่เช่ารถกัน ตอนนี้เอลก็นั่งรถตุ๊กๆไหม
ตุ๊กตุ๊ก
นั่งรถตุ๊ก
นั่งสามล้อเครื่องกู
ราคา สามล้อเครื่อง
รถตุกๆที่นี่เขาเรียกว่า
เออ
สามล้อเครื่องนะคะ
สี่หมื่นกีบจ้ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปหาที่เช่ารถเครื่องกันค่ะ
ถูกขนาดเลยของอ้ายเขานี่ ถ้าใครอยากมาเที่ยวต้องมาเที่ยวของอ้ายเขาเด้อ
เพื่อที่จะ
สี่หมื่นกีบจ้ะ
เช่ารถเครื่องไปซื้อตั๋วรถไฟ
เว่ากับว่าเก่งเก่ง
เพื่อนๆบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเช่ารถเครื่องไปซื้อตั๋วรถไฟ เพราะว่าเราก็จะพักเที่ยวที่นี่หนึ่งคืนนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีตลาดมืดกันที่นี่ค่ะ คืนนี้เราก็จะแวะ
ใกล้ๆกันนี่แหละ
เที่ยวตลาดมืดกิน
แต่ว่าเราไปไกลทางภาคเหนือก็จะแมนว่า
ส้มตำกินเบียร์ลาวกันที่นี่นะคะ
เออเขาก็ว่าแบบไปที่เรือพี่เหล่ไปที่น้ำ
คลิปต่อไปของแอลก็จะเป็นคลิป
ไปทางใต้
ขึ้นรถไฟนะคะ
ไป
จะบอกทุกรายละเอียดของการขึ้นรถไฟจะซื้อตั๋วยังไง
สำเนียง
แล้วก็เวลาซื้อตั๋วมีเวลาไหนบ้างนะคะ
เข้าใจเขาก็ฟังเขาเข้าใจ
เราต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปต่อไป
ครับก็พูดลือคือ
ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าเลือดอย่างไปนะเจ้าถือว่าเขา